ธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งมีอยู่ ห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด รายที่เป็นแฟรนไชส์ของคนไทยเนี่ย ถือว่าเป็น เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี ที่มีความสำคัญมากในการช่วยสร้างเศรษฐกิจฐานราก เพราะเหตุว่าสามารถทำยอดขายได้ปีหนึ่งตก สามแสน ล้านบาท ซึ่งเยอะมากนะครับ หลายคนก็คงคาดไม่ถึง แล้วก็มี licensee หรือว่าลูกช่วงที่มาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยอีกจำนวนมาก ปัจจุบันมีอยู่ถึงประมาณ สี่หมื่นสองพัน รายทั่วประเทศ แล้วก็ขณะนี้แฟรนไชส์ไทยก็ขยายตลาดไปยังประเทศใกล้เคียง โดยเฉพาะ ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ที่กัมพูชาที่ ลาว เมียนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจฐานรากมาก และกระทรวงพาณิชย์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการจัด โครงการส่งเสริมแฟรนไชส์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมสำคัญสองกิจกรรม ก็คือกิจกรรมโรดโชว์แฟรนไชส์ซึ่งก็จะพาไปจัดในจังหวัด ที่สำคัญสำคัญเนี่ยสิบห้าจังหวัดทั่วประเทศในเดือนตุลา แล้วก็ในเดือนธันวาก็จะจัด มหกรรม แฟรนไชส์ซึ่งอันนี้ก็จะนำแฟรนไชส์ สี่ห้าร้อย รายมาออกบูธแล้วก็ขายลดราคาค่าแฟรนไชส์รวมทั้งจัดจับคู่กู้เงิน ระหว่าง เจ้าของแฟรนไชส์คนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์กับ สถาบันการเงินที่มาร่วมโครงการจับคู่กู้เงินธุรกิจแฟรนไชส์กับเรา เช่นแบงก์กรุงไทย เอส เอ็ม อี ดี แบงก์ แล้วก็แบงก์ออมสินเป็นต้นนะครับ
ค่ะสำหรับสองโครงการที่จะจัดขึ้นเนี่ยค่ะคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศเท่ากับเท่าไหร่
ก็คาดการณ์ว่า รายได้ที่ตั้งเป้าหมายไว้ การจัดกิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นการนับหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจ ก็คาดว่าทั้งปีเนี่ยจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้เนี่ยโครงการต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จอะค่ะหลังจากนี้ใกล้ที่จะเปิดประเทศแล้วเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้างที่จะรองรับการเปิดประเทศ
ความรับผิดชอบในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ ก็คือการ ผลักดัน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อทำให้ จี ดี พี ขยายตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วน ที่จะก่อให้เกิดรายได้กับเศรษฐกิจฐานราก เช่นแฟรนไชส์ประกันรายได้เกษตรกร การเข้าไปสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้แล้วก็ทำการเกษตรอื่นๆนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอันที่สองก็คือการส่งเสริมการส่งออกซึ่งทำตัวเลขการส่งออกนำเงินเข้าประเทศให้ได้มากที่สุดซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับและก็เป็นความหวังที่มีความสำคัญเพราะว่าตัวเลขก็บวก อยู่ ห้าหก เดือนต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงขณะนี้เนี่ยแปดเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มากกว่าเป้าหมายที่กำหนดได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ สี่ เท่าตัว แล้วก็จนถึงปลายปีก็คิดว่าตัวเลขก็ยังน่าจะดีอยู่อันนี้ก็จะมีผลทำให้ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยโต ขึ้นไป ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอีกอันหนึ่งที่มีความจำเป็นซึ่งอยู่นอกเหนือความรับผิดชอบกระทรวงพาณิชย์ก็คือเรื่อง การท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอ การฉีดวัคซีนให้ครบตามเป้าหมายซะก่อนจึงจะเริ่มดำเนินการได้เต็มรูปแบบแต่ขณะนี้ก็ได้ ทำโครงการนำร่องไปบ้างแล้วเช่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อันดามันแซนด์บ็อกซ์หรือว่าสมุยพลัส แล้วก็ถ้ามีการฉีดวัคซีนในจุดอื่นๆที่สำคัญสำคัญครบถ้วนก็จะได้กระจายการท่องเที่ยวเพิ่มเติมหรือเปิดแซนด์บ็อกซ์เพิ่มเติม นะครับเชียงใหม่พัทยา หัวหิน แล้วก็พื้นที่อื่นๆที่จำเป็นเป็นต้นครับ
สาขาประมาณร้อยร้อยสาขาเล่าให้ท่านฟังนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ปัจจุบันในไทยตอนนี้มี เจ็ดสิบ สาขาที่เปิดแล้วค่ะ แล้วก็กัมพูชาประมาณ สี่ห้า สาขา แล้วก็เดือนหน้าไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ
ค่าแฟรนไชส์เท่าไหร่
ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ
ก็จะมีให้เลือกเนี่ยท่าน
ใช่ ถ้ารวมเคาน์เตอร์ก็จะราคาขยับขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วเราคุมด้วยอะไรครับ คุมคุม
คุณคุณ
สูตรหรือคุม
รสชาติใช่ไหมคะ เรามีคู่มือแล้วก็สูตรค่ะ
อ่า
แล้วก็วัตถุดิบก็ส่งตรงจากของเรา เรามีโรงงานที่รับ โอ อี เอ็ม โดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ
วัตถุดิบที่เราคุมคือ
วัตถุดิบที่เราอย่างเช่นใบชาค่ะ ส่วนประกอบก็คือใบชาส่วนใหญ่ประกอบหลักนะคะครีมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องออกจากเราโดยเฉพาะ แล้วก็มีแบบ
มาก็เอาไปเทลงน้ำร้อน
ใช่คือเราก็จะมีสูตรว่าต้องต้มยังไงพักหม้อเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ให้ทำตามอะค่ะรสชาติ
แล้วชง อืมแล้วถ้าเขาไม่ทำตาม
ถ้าเรามีทีม audit ค่ะเรามีทีม audit ที่ไปตรวจเยี่ยม <laughs> แต่มีช่วงที่ผ่านมาโควิดก็มีขาดช่วงไปนิดนึงค่ะแต่ตอนนี้เริ่มลุยตรวจเยี่ยมต่อแล้วค่ะ
อืมครับครับ โอเคครับ